มหาสนุก Channel
The following video may contain profanity and not suitable for viewer under twenty years of age.
未成年の方は大人の指導の上で鑑賞をお願いします。
ปุญญเทวารักขันตุเต สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสนุก Channel ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เรากำลังจะมาหาน้องทอมนะครับ สร้างบ้านดินนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รู้สึกยินดีด้วย ก็มีพี่เหลี่ยมนะครับ เป็นทีมงานจากของบ้านพันพันอาจารย์โจนจันไดนะครับ เห็นรูปในเฟซแล้วก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อากาศก็ปกตินะครับ ยังไม่ร้อนนะตอนนี้เวลา เก้าโมง จาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเป็นการทำอิฐดิน อี พี นี้ก็จะเป็นการก่อโครงบ้านขึ้นมาแล้วใส่ประตูหน้าต่างนะครับ ถ้าเสร็จไวอาจจะได้ฉาบเลย ส่วนหลังคานี่ก็จะเป็นท้ายสุดนะฮะ ณ ตอนนี้เขาก็ก่อขึ้นมาได้แล้วครึ่งหลัง เดี๋ยวเราจะมาตอบปัญหาทั้งหมดนะครับ ที่แฟนๆแล้วก็เพื่อนๆสงสัยมาว่าจะแข็งแรงไหมจะอยู่ได้หรือเปล่ากันน้ำไหม วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกันนะครับ จากประสบการณ์ตรงจากทางพี่เหลี่ยม แล้วก็จะไปดูวิธีทำกัน ครับผมตอนนี้เรามาถึงบ้านดินแล้วนะครับ เราจะมาตามหาน้องทอมนะฮะ ตอนนี้บ้านดินขึ้นไปได้แล้วครึ่งหลัง ทอมครับ ทอม โอเคครับ น้องทอมเจอแล้วครับ สวัสดีครับ จาก อี พี ที่แล้วเสียงตอบรับดีมากเลย
ครับ
ตอนนี้ สี่ร้อย กว่าวิวแล้ว
ขอบคุณครับ
อธิบายนิดนึงฮะ ตอนนี้ขั้นตอนบ้านดินของทอมถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ
ก่อครับพี่
ก่อ
ก่อ
จากวันนั้นที่เป็นก้อนๆ ขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ย่ำเหมือนดินทำทำอิฐเหมือนเดิมพี่ย่ำแล้วทำเป็นดินก่อ
อ่า
สมมติก้อนอิฐอย่างนี้นะพี่ ถ้ามันอยู่หนึ่งในสามของก้อนอิฐเนี่ย แล้วเราก็ทับทับกัน ก้อนข้างบนจะทับก้อนสองก้อนข้างล่างเสมอพี่
มันก็เหมือนการวางของบ้านปูน
ครับ
ไอ้ตรงตรงฐานเนี่ยล่ะของคน
นี่ก็เป็นอิฐอิฐบล็อกนี่อิฐบล็อกมาเรียงต่อกัน ก็เราก็วัดระยะห่างมันให้มันได้แปดนิ้วพี่แล้วก็เรียงให้มันเป็นถาคาน แล้วก็ผสมปูนกับหินเหมือนผสมเทคานปกติ
ซึ่งเราไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไร
ไม่ไม่ไม่วางเฉยๆ
ก็คือวางอย่างนี้เลย
แล้วก็เอาดินมากันมันแบบแบะออกใช่ล็อกล็อกไว้แต่ละก้อนแต่ละก้อน
ล็อกไว้ เสร็จปุ๊บก็เทปูนไปตรงนี้
เทใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ช่อง
ก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่พี่
เริ่มขึ้นหนึ่งสองสามเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่เริ่มเกาะขึ้นเกาะขึ้น
สมมติเทเสร็จปุ๊บตัวนี้เราก็เอาดิน
ใช่ดินโปะไปตรงกลาง
แบนตรงนี้ก่อน แล้วก็อิฐดินวาง
ใช่
แล้วก็เริ่มเลย
ยาวเลยพี่
นี่ครับ แค่นี้เองนะครับ ผมขออนุญาตถามในมุมที่ไม่เคยก่อสร้างเลยไม่มีพื้นฐานความรู้เลยอ่ะพื้นใครพอมีงบหน่อย
ผม ครับครับ ครับ
แนะนำว่าจ้างมืออาชีพดีกว่า เดี๋ยวบ้านดินสวยพื้นร้าวพื้นหักมานี่เซ็งนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาพูดถึงการใส่หน้าต่างบ้าง
พอถึงได้ระดับที่เราต้องการ อันนี้ผมจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนนะ เพราะว่าเรานั่งก็มันจะมองไปพอดีแล้วลมมันก็จะผ่านดีเอาฟางชุบดินก่อนนะโปะตามขอบไอ้ตามขนาดมันก่อนแล้วก็เอาหน้าต่างตั้งแล้วก็เราก็วัดระดับน้ำนี้แล้วก็ค่อยตอกตอกให้มันได้แล้วก็เรามันก็มาวัดข้างๆอีกให้มันได้ระดับน้ำ
อ๋อ แล้วค่อยชั้นนี้
ใช่ใช่แล้วก่อชนชนชน
ก็ไม่ยากประตูก็สูตรเดียวกัน
ใช่ใช่
ทีนี้พอวางเสร็จปุ๊บเราก็วนไป
ใช่
วนไปเรื่อยวนไปเรื่อยหลังคานี่หลังสุด
ใช่ใช่หลังสุดแล้วก็ไปวัดระดับน้ำข้างบนสุดเลยทีเดียว
อ๋อแล้วค่อยไปแก้ข้างบน
ใช่ใช่ใช่
ที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
แค่หนึ่งวันนะครับขอบอกว่ามีกัลยาณมิตรมาช่วยต้องขอขอบคุณพี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยมเป็นทีมอาจารย์โจนจันไดเห็นคุณป้าคุณน้าคุณยายแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้แวะมาดูบ้างมาช่วยบ้าง
ใช่
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้พอมาเห็นนะพลังผมขึ้นมาอีกแล้วพอมีอะไรอยากจะพูดกับท่านผู้ชมครับ
มาดูกันครับผมแค่นี้
มาเจอกัน โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็พี่เหลี่ยมนะครับ เรารู้จักพี่เหลี่ยมที่พันพันของอาจารย์โจรจันไดนะครับมันมีประเด็นดราม่านิดนึงคำถามหลักๆนะครับบ้านดินอยู่ได้ไหมกันปลวกไหมอยู่แล้วร้อนไหมสร้างแล้วมันจะพังไหมอันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับแล้วก็คนรอบตัวสงสัยกันมา
จากที่พี่อยู่มาก็สิบกว่าปีแล้วเนาะแต่ที่อยู่จริงๆก็น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วที่อยู่กับเรื่องบ้านดินใช่มันก็ไม่มีพังไม่มีอะไรเลยก็อยู่ได้ปกติแต่มันก็จะมีแค่เรื่องปลวกแต่จริงๆแล้วเราก็แก้ไขมันได้คือตอนนี้เราก็ปรับเปลี่ยนมาใช้เหล็กแทนไม้เริ่ม
มันไม่ได้มาขึ้นกับดิน
ไม่ใช่
จะมาหน้าต่างประตู
ใช่ใช่มันก็จะกินไปหมดเลยแต่เมื่อก่อนมันจะไม่มีพื้นพวกเทคานแบบนี้คือก่อเลยแต่เดี๋ยวนี้เรามีวิธีแก้ก็เทคานอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมา
ตรงนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งแล้วทำบ้านดินเรายึดเลยว่าเรามีอะไรเราทำอันนั้นถ้าเรามีในพื้นที่เราเราจะได้ไม่ต้องลำบากแล้วก็ไม่ต้องได้ใช้เงินมันอยู่ได้จริง
ๆเรื่องความแข็งแรงเคยดูในคลิปเขาบอกว่าปืนยิงไม่เข้า
ใช่ถ้าเป็นบ้านฟางอะค่ะมันจะกันไฟไหม้ได้ด้วยเพราะว่าแรงมันหนามาก
เรื่องฝนเรื่องน้ำอะครับ
ไม่มีปัญหาถ้าพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่ที่น้ำท่วมจริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่
ขออย่าให้น้ำมันท่วมขังบ้าน
ใช่ใช่
ต่อให้เป็นบ้านปูนบ้านไม้อะไรน้ำท่วมก็ไม่ดี
แล้วก็ถ้าเป็นบ้านดินก็พยายามทำหลังคาให้มันยื่นๆออกมา
โดนฝนสาดได้
ใช่ใช่
แล้วผิวมันก็อาจจะก่อนๆมาหน่อย
บางทีก็ยิ่งสวยด้วยเวลามันก่อนก่อนมามันไม่ได้พังแน่นอนถ้าเราไม่ไปทุบมันที่จะพังก็แค่หน้าต่างประตูที่พังไปแล้วแต่ตัวบ้านยังอยู่เหมือนเดิม
ทำไปทำมาหน้าต่างประตูพังก่อน
ใช่ใช่
โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อเดี๋ยวรายละเอียดก็ดูกันขอขอบคุณพี่เหลี่ยมกันนะครับ
ครับสวัสดีค่ะเดี๋ยวก็เสร็จ <laughs> บ๊ายบาย
ไปนิดนึงครับอ่าอันนี้คืออุปกรณ์อะไรครับ
อุปกรณ์ถ่ายทำครับพี่
จากฮอลลีวูดนะ
ใช่ใช่พี่ไปเช่ามา
อันนี้เราผสมดินก่อนะครับดูการย้ำนี่ชำนาญมากเลยครับเป็นไงครับแม่บ้านครับ
สนุกค่ะ
เรายืนดูกันสนุกนะฮะเห็นแล้วอยากจะขโมยบ้านครับ
ทำเลยป๊อป
ครับโอ้ขอบคุณมากครับ
ป๊อปมีหลักฐานแล้วนะ
ดูแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากตอนนี้พี่เหลี่ยมบอกเราจะมาช่วยนะครับพรุ่งนี้พี่เหลี่ยมว่างไหมครับเดี๋ยวผมเริ่มเลยครับ <laughs> แต่เป็นดินตัวเดียวกับดินที่ทำก้อนอิฐก็ได้ใช่ไหม
อันนี้อันเดียว
เสร็จแล้วเราก็ตักทีละถังครับ อ่าใครกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้คุณทอมเราจะมอบอิฐดินให้ สิบห้า ก้อนนะครับ เก็บปลายทางนะค่าค่าขนส่ง
เก็บปลายทางแต่วัสดุเราให้ฟรี
ถ้าเราเขาเรียกมีกัลยาณมิตรมาช่วยก็จะเร็วขึ้น ถ้าเราทำแบบนี้คนเดียวมันก็ทำได้ แต่ว่ามีคนช่วยดีกว่า
ใช่
อันนี้ก่อนเราก็โปะไปแค่นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีหลักการอะไรไหมครับ
หลักๆก็คือใส่ไม่ต้องสูงมากครับ ถ้าเราใส่เยอะมันจะเปลือง เน้นที่อิฐมากกว่า ค่อยๆโปะไปเรื่อยๆ
ไอ้ตรงรูช่วงนี้เราก็
ดินก็ได้ครับแต่อันนี้เราจะเอาฟางเพราะว่าเราต้องการให้มันล็อกตัวหน้าต่างก็คือเราจะสลับก็คือฝั่งเรียบให้มันชนฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างสลับไปมา
พอมาเห็นบ้านดินเป็นไงบ้างครับ
ที่เคยเห็นไม่เป็นแบบนี้ <laughs> เพราะว่าที่สวนสร้างฝันอำนาจเจริญของท่านมหาจำลองไม่ใช่แบบนี้อันนั้นจะเป็นไม้ไผ่ใส่ด้วย
เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ อันนี้คือเทคนิคนะครับ
การตัดก้อน
ต้องคิดถึงหน้าใครไหมครับ ตอนตอนตัดนะครับ ตัดตกแต่งได้ปกติเนาะ อันนี้เทคนิคไหนครับ
ทุ่นแรงจะได้ไม่ต้องย่ำจะได้ลดแรงช่วงบ่าย
ถ้าใครมีงบก็วิธีนี้ก็ได้เร็วด้วย อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรครับผม
รถไถอะค่ะแต่ว่ามันมีฐานปั่นด้วยเอาไอ้ตัวนี้แหละมาปั่น จริงๆมันต้องเริ่มอย่างนี้ปุ๊บทำอย่างนี้
อ๋อไม่ต้องเต็มหน้าแผ่นมันใช่ไหม
ใช่อยากให้ดูตรงที่เอาอิฐลงอ่ะสำคัญตรงเนี้ยเวลาลงเนี่ยต้องชันอิฐอย่างเงี้ยชึบ
อ๋อเขี่ยมันไปด้วย
ใช่
ตรงนี้มันจะได้ประสานกัน
ใช่
ตรงนี้เสมอแต่ตรงนี้ไม่เหมอครับโอเคครับได้แล้วครับ
ทีนี้อันนี้ก็เอาเอาฟางมาอุดได้ค่ะ
ดินผสมฟาง
ใช่เราเอามาอุดเลยขย้ำขย้ำกับดิน เวลาฉาบก็จะใช้สูตรนี้ด้วยฉาบขั้นแรก
มันก็จะดีกว่าที่เป็นเนื้อดินกับแกลบ
ใช่ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็เอาก้อนอิฐที่มันเป็นเศษๆใส่ได้เลย
อันนี้ two in one นอกจากคุยโทรศัพท์แล้วก็คาดใบไม้ได้ด้วยโชว์ให้ดูหน่อยครับ โอ้โห นี่คือนวัตกรรมอะไรครับผม
นี่คือไม้เซลฟี่แบบใหม่
ใช้ได้สองประโยชน์นี้เราก็เริ่มงานมาได้สักพักหนึ่งครับ แดดก็มาแบบของจริงนะเมื่อตอนนี้สุริยะเทพทำงานเต็มที่ คือน้ำหนักค่อนข้างจะหนัก เวลายกเวลาเหวี่ยงต้องระวังหลังดอก แต่ว่าข้อดีของมันก็คือได้ออกแรงได้ออกกำลังกาย เดี๋ยวจะลองก่ออิฐดินก้อนแรกนะครับเอาละนะฮะ
ได้ได้ได้ ไม่เป็นไรอะไรก็ได้
โอเค
ร้อย
พอเหลือช่องว่างนี้แล้วก็ที่เขาแนะนำว่าให้ตัดนะครับ เดี๋ยวเราวัดก่อนเฮ้ยโอเค
เออได้แล้ว
ก็สังเกตว่าเขาจะวางตรงโซนที่เป็นกำแพงก่อน แล้วก็ค่อยกระจายน้ำหนักเทเข้าช่วงที่เป็นหน้าต่าง เมนูอะไรครับผมอันนี้
ต้มยำปลา
อ่า
ปลานิล
ต้มยำปลานิลนะครับ โอเคครับ ทีมครัวนะครับขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ใช่ไหมฮะขนมจีนที่ว่าเมื่อกี้น่าทานทุกเมนูครับขอบอกครับ
กลางเนี่ย
อืมแซ่บบอ กลับมาดูฝ่ายก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้สถานการณ์ครับ
มันดีครับ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการอุดรอยเว้าระหว่างอิฐแต่ละก้อน ก็จะเป็นฟางฟางนี้แล้วก็จะมาคลุกกับดินที่ใช้ทำอิฐตัวเดียวกัน เวลาเราฉาบผนังก็จะได้เรียบสวยแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงด้วยนะ เห็นไหมนี่บ้านโฮมเมด
ฝนตกครับผมน่าจะนิดหน่อยนะถึงบ้าน
ถึงไหนแล้วครับงานตอนนี้
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะหกสิบ
พื้นกับหลังคาแนะนำว่าให้ลงทุนหน่อยเนาะให้มืออาชีพทำสถานการณ์ปกติแล้วฝนหยุดตกแล้วใช่ไหมครับ ทำงานต่อนะฮะฉาบเทคนิคก็เหมือนฉาบปูนทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ก็ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะชั้นเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องได้ฉาบอีกรอบนึง
เมื่อกี้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ คือกำแพงบ้านมันเอ็นลงมาในช่วงครึ่งท่อนบนน่าจะไปปรึกษากันว่าเราจะแก้ไขตรงนี้ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องทอมนะฮะนี่ครับสังเกตบริเวณนี้มันจะค่อยๆเอ็นซ้ายนะฮะ จะแก้ไขกันยังไงครับ
การแก้ก็คือรีบเอาตัวที่มันเอียงมากที่สุดแบบปลดออกเพื่อลดน้ำหนัก
แล้วก็ขึ้นใหม่
ใช่ครับไม่ต้องเสียดายคือถ้าตรงไหนมีปัญหาเรารื้อออกแล้วก่อใหม่เพราะว่าเราไม่ได้ทิ้งไปไหนแล้วก็เอามาใช้อยู่ดีนี่คือความง่ายของบ้านดิน
เรากำลังทำอะไรครับ
เราจะทำจั่วครับถ้าเราสังเกตเนี่ยก็คือเราจะก่อเป็นรับหลังคาแบบเป็นจั่วไปเลยเราจะไม่ได้ก่อแบบเรียบเสมอเราจะก่อตาม slope หลังคาอย่างนี้ที่มันง่ายของเราก็คือเอาพวกโครงเหล็กเนี่ยพาดบนผนังได้เลย
โอ้อันนี้ก็คือข้อดีของการออกแบบเนาะ
A few moments later.
อันนี้เมนูอะไรฮะ
ผัดพริกแกงไก่ใส่ถั่วแล้วก็ผัดแตงใส่ไข่
ตามสัญญานะฮะพี่ช่วยทอมเกินหนึ่งวันนะจากคลิปที่แล้วเพื่อนๆคงได้เห็นกันแล้วว่าวันนี้เราได้ก่อได้ฉาบแต่เราก็ผ่านปัญหามาด้วยกันครับโชคดีที่ได้จันเป้าได้ทางทีมพี่เหลี่ยมแล้วก็หลายๆคนนะมาช่วย
ตื้นตันนะแต่มันมันบอกไม่ถูกเลยมัน
แต่ละคนที่มาคืออินกับบ้านดินชอบสิ่งเดียวกัน
เขาก็เติมพลังเขาด้วยได้พลัง
พี่ได้พลังเต็มๆนะวันนี้บุคคลสำคัญเลยต้องอาจารย์โจนนะ
เปลี่ยนแนวความคิดของผม แกก็บอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมาทำเหมือนกันก็ได้ทำในแบบที่เราเป็นและที่เราชอบ
อ่า อ่า อย่างที่บอกเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ใช่ให้มันเป็นแค่ทางเลือก
สิ่งที่ได้คือความประหยัดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบ
แล้วได้กำลังผมคิดว่าผมสามารถเดิน
กว่า
ยี่สิบสามสิบกิโลได้
มะละกอทำไมสีเหลืองครับ
ผมไม่ใช่มะละกอไม่รู้
มีคำหนึ่งที่ผมชอบครับที่อาจารย์เป้าพูดตอนเรานั่งพักกัน ขอทวนนั้นอีกรอบได้ไหมครับ
จริงๆเนี่ยพอพอเรามองหาทางที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการบ้านมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราถ้าเรามองลึกๆลงไปในวิถีชีวิตหรือรูปแบบการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของบ้านถ้าเราจะมาใช้ชีวิตแนวนี้แบบนี้น่ะเราก็ต้องมองมองวิถีชีวิตที่ที่เป็นเราจริงๆไม่ใช่ว่าเราไปก๊อปปี้แบบใครมาเราอาจจะเคยอยู่ในเมืองใช่ไหมครับใช้ชีวิตทั้งหมดเนี่ยอยู่ในบ้านทั้งหมดเลยแต่ถ้าเราออกมาอยู่ใช้ชีวิตแบบอยู่กับสวนอยู่กับพื้นที่เป็นบ้านที่มีบริเวณเนี่ยเราต้องมองให้กว้างออกมาแล้วคำว่าบ้านของเรามันจะใหญ่ขึ้นทั้งแผ่นดินทั้งหมดนะคือบ้านของเราร่มเงาต้นไม้คือบ้านของเราอย่างอาจารย์โจนแกก็ชอบบอกนะเพราะว่าคนชอบมาถามสูตรสำเร็จจากกับแกไงก็จะบอกว่ามันไม่มีสูตรคุณต้องไปลองเองอาจารย์บอกว่าทำทำแล้วรู้สึกว่ามันยากมันช้าอย่างเงี้ยต้องหยุดก่อนแล้วก็คิดก่อนแล้วหาคำตอบว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันทำอย่างเดียวเงี้ยก็ไม่ใช่
อืม ฮะ มันก็จะสูง อืม โอเคที่ขาดไม่ได้เลยครับ พี่เหลี่ยมครับคำถามเหมือนต้นคลิปครับ บางคนที่ยังลังเลหรือเกี่ยวกับการทำบ้านดินในปัญหาต่างๆครับ ถ้าพี่เหลี่ยมจะพูดสั้นๆคืออยากจะพูดเลยเขาให้กำลังใจเขาครับ
ไม่ต้องกลัวถ้าทำแล้วมันพังก็ก่อใหม่ได้ <laughs> มันไม่ได้ยากอะค่ะทำบ้านดินจริงๆแล้วมันก็เป็นฝึกฝึกตัวเองด้วย
โอ้โห เออ
ต้นทุนก็ไม่ต้องใช้ แต่ใครอยากจะใช้เยอะก็ทำได้ตามกำลังตัวเอง
ใช่ อืม วิธีคลาสสิกสุดย่ำเนาะ
ถ้าเราทำแค่สองคนน่ะ ไม่แนะนำว่าให้ใช้รถไถ ถึงทำรถไถมากองดินมันก็ปริมาณเท่าเดิม แต่คนขนคนเอาไปก่อก็ไม่ทันอยู่ดี
เออ
เพราะมีอยู่แค่สองคนคนเยอะๆอย่างเงี้ยใช้รถไถได้
ประสบการณ์จากพี่เหลี่ยมนะครับ ยี่สิบ ปีนะฮะ ก็ขอขอบคุณพี่เหลี่ยมมากครับ
ยินดีค่ะเจอกัน
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ในการเดินทางครั้งนี้แม้เป็นเวลาที่ยาวนาน แต่สิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่เรื่องของระยะเวลา แต่เป็นมิตรภาพตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง เมื่อเราได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย แต่สามารถแสดงความรู้สึกออกมาได้อย่างเต็มที่ การที่เราเป็นตัวของตัวเองทำให้เราได้สร้างและรับแรงบันดาลใจดีๆจากผู้อื่นได้ และนั่นเป็นวิธีที่ผมใช้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆ การได้มาทำบ้านดินครั้งนี้ นอกจากจะได้ความรู้จากน้องทอม พี่เหลี่ยม และทีมงานทุกท่านที่มอบให้ด้วยความเมตตาและอบอุ่น สุดท้ายแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง ผู้คนที่เราได้พบเจอ บรรยากาศที่เราได้ออกไปสัมผัส เราจะรู้สึกซาบซึ้ง เมื่อได้นึกถึง ขอบคุณครับ
มหาสนุก
Mahasanook Channel
Yeah.